ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องนะครับ มาเที่ยวไฮ่เที่ยวนาครับพี่น้อง มาเบิ่งพันธุ์ข้าวหอมนาคาครับพี่น้องนะครับ พันธุ์ข้าวเหนียวหอมนาคาของพี่น้องเฮาเพิ่นเอามาปลูกนะครับพี่น้องนะครับ ก็เลยสิมาเล่าเรื่องนะครับ ข้าวพันธุ์นี้ให้พี่น้องฟังนะครับพี่น้องนะครับ ข้าวเหนียวพันธุ์หอมนาคานี่เป็นข้าวเหนียวที่พัฒนาสายพันธุ์โดยนะครับ ศูนย์วิศวกรรมและชีวภาพของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนครับพี่น้องนะครับ ข้าวเหนียวหอมนาคานะครับพี่น้องนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ครับพี่น้อง พัฒนาสายพันธุ์โดยนะครับ ศูนย์วิศวกรรมและชีวภาพ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนครับพี่น้อง ขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่ซับซ้อนยุ่งยากอยู่พี่น้องนะครับ เพิ่นเอาข้าวสองสายพันธุ์นะพี่น้องนะครับ เอาข้าวสองสายพันธุ์มาผสมกันนะพี่น้อง แล้วก็พอได้ลูกเป็น F1 นะครับ พัฒนาไปเป็น F2 นะครับ พัฒนาไปเป็น F3 นะครับ พัฒนาไปเป็น F4 F5 จนสุดท้ายนะครับ มาได้สายพันธุ์ที่ค่อนข้างนิ่ง ตอนเป็น F6 นะพี่น้องนะครับ เพิ่นก็นำไปปลูกอยู่ทางภาคเหนือครับพี่น้องนะครับ ทางภาคเหนือ ได้ร่วมมือกับนี่นะครับพี่น้อง นะครับ มหาวิทยาลัยนะครับ ราชมงคลล้านนาพี่น้องนะครับ ทำการปลูกนะครับ วิจัยนะครับ จนได้นะครับ สายพันธุ์ข้าวที่ลงตัวครับพี่น้องนะครับ ได้สายพันธุ์ข้าวที่ลงตัวจนกลายเป็นข้าวเหนียวนะครับ เป็นข้าวเหนียวนะครับ บ่ไวแสงนะครับ ข้าวเหนียวบ่ไวแสงก็คือปลูกได้ทุกฤดูนะครับพี่น้อง ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาวนะครับ ข้าวก็สิออกฮวงว่าแต่พอน้ำพอปุ๋ยนะครับพี่น้องนะครับ สุดท้ายก็ได้สายพันธุ์ที่นะครับ ที่ดีก็คือข้าวเหนียวนะครับ หอมนาคานะครับ ลักษณะของลำต้น ความสูงของลำต้นก็คืออยู่ที่ประมาณนะครับ 126 เซนติเมตรครับพี่น้อง ความสูงของจากโคนไปจนถึงยอดปลายสิพี่น้อง เพิ่นจะนับจั่งซี้พี่น้องนะครับ ความสูงของลำต้นอยู่ประมาณ 126 เซนนะพี่น้อง ระยะเวลาการปลูกถึงเก็บเกี่ยวก็อยู่ที่ประมาณ 30 นะ วันถึง 140 วันนะพี่น้อง นี่ตามข้อมูลเด้อพี่น้องนะครับ ตามข้อมูลนะครับ ผลผลิตต่อไร่นี่ค่อนข้างสูงเลยพี่น้องนะครับ เพิ่นมีตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 800 ถึง 900 กิโลกรัมต่อไร่ คือหมายความว่าเกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวข้าวแล้วเอาไปตากเลยพี่น้อง ลักษณะนะครับ แล้วก็ค่อยเอามาชั่งน้ำหนักว่านะครับ สิได้น้ำหนักหลายปานใดนะพี่น้อง ความถูกต้องมันต้องเป็นจั่งซี้พี่น้องนะครับ ความชื้นไม่เกิน 15% นะครับ ตากจนเม็ดสีขาวเลยพี่น้องนะครับ นะครับ ข้อมูลพี่น้องก็ลองหาเพิ่มเติมได้พี่น้องเด้อนะครับ ลักษณะของเมล็ดนะพี่น้องนี่นะ ลักษณะของเมล็ดนะครับ ก็ผมดูแล้วเม็ดเรียวยาวนะครับ ข้าวเหนียวหอมนาคาพี่น้องนะครับ ข้าวเหนียวหอมนาคา เม็ดเรียวยาวนะครับ นะครับ ลักษณะของกอข้าวพี่น้องนะครับ หมายถึงกอข้าว ถ้าข้าวมันสมบูรณ์นะ ข้าวหนึ่งกอนะพี่น้อง ข้าวหนึ่งเมล็ดข้าว ข้าวหนึ่งกอเนี่ยนะครับ มันจะมี 12 รวงนะพี่น้องเนี่ย เขานับจั่งซี้ หนึ่งรวงพี่น้องเนี่ย เขานับจั่งซี้ หนึ่งรวง ข้าวหนึ่งเมล็ด เวลามันสมบูรณ์แตกกอเนี่ย สิมีถึง 12 รวงพี่น้องนะครับ ที่มีถึง 12 รวง ถือว่า โอ้โห แตกกอดีพี่น้องนะครับเนี่ย แตกกอดีนะครับ ต้านทานต่อโรคนะครับ ใบไหม้ครับพี่น้องนะครับ นะครับ เนี่ย ต้านทานต่อโรคใบไหม้นะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าจุดที่ผมสังเกตได้คือส่วนปลายของเมล็ดข้าวเนี่ยพี่น้อง คล้ายๆ กับ กข 14 เลยพี่น้อง เห็นบ่ครับเนี่ยพี่น้อง ปลายเขาจะมีสีขาวพี่น้องเนี่ย ปลายเขาจะมีสีขาว แต่ว่าหากแปลงนี้เบิ่งแล้วก็นะครับ เนี่ยพี่น้องเนี่ยจะมีปลายสีขาวพี่น้องเนี่ย คล้ายๆ กข 14 เลยพี่น้องนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยนะครับ พี่น้องลองที่ปลูกก็ลองสังเกตเบิ่งพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ครับเนี่ย แต่ว่าข้าวเหนียวสันป่าตองนี่ ที่ผมเบิ่งบ่มีพี่น้อง ไอ้ปลายยอดขาวๆ เนี่ยพี่น้องนะครับเนี่ยนะครับ ปลายยอดขาวๆ บ่ค่อยมีนะครับ พี่น้องที่เฮ็ดนา ก็ลองสังเกตเบิ่งว่าข้าวที่ท่านนะครับ ปลูกเนี่ยนะพี่น้องนะ นะครับ มีบ่นะครับ เวลาออกรวงมาแล้วจะมียอดขาวๆ อยู่ส่วนปลายบ่พี่น้อง นี่คือข้าวเหนียวนะครับ หอมนาคาครับพี่น้อง พัฒนาสายพันธุ์โดยนะครับ ศูนย์นะพี่น้อง ศูนย์นะครับ วิศวกรรมชีวภาพนะครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะพี่น้องนะครับ พัฒนาค่อนข้างซับซ้อนอยู่พี่น้อง เพิ่นเอาข้าวสองสายมาผสมกัน จนได้ลูกออกมาก็คือเป็น F1 พี่น้อง F1 ก็เอาไปปลูกจนได้ F2 F2 ไปปลูกจนได้ F3 F3 ไปปลูกจนได้ F4 นะครับ ได้ F5 แล้วก็มาสุดท้ายได้ F6 นะพี่น้อง เพิ่นก็นำไปปลูกนะ อยู่ทางภาคเหนือนะครับ ร่วมมือกับนะ มหาวิทยาลัยราชมงคลนะครับ ล้านนาพี่น้องนะครับ ราชมงคลล้านนากับสหกรณ์ นะครับ ห้างฉัตรบ่พี่น้องนะครับ สหกรณ์นะครับ การเกษตรนะพี่น้อง พัฒนาปลูกเบิ่งนะครับ จนได้สายพันธุ์นะครับที่ดีพี่น้อง ก็เลยเนี่ยนะ ได้การรับรองแล้วก็แนะนำให้เกษตรกรนำมาปลูก เป็นข้าวเหนียวนะครับ หอมนาคานะครับพี่น้อง ลักษณะของสายพันธุ์ก็คือเนี่ยพี่น้อง ความสูงของลำต้นนะครับ อยู่ที่ประมาณนะครับ 126 เซนติเมตรนะครับพี่น้องนะครับ การแตกกอก็แตกกอดีพี่น้อง แตกข้าวหนึ่งกอนะครับ ของสายพันธุ์เพิ่นเนี่ยนะครับ สิมีทั้งหมด 12 รวงนะพี่น้อง 12 รวงครับพี่น้องนะครับ 12 รวง ลักษณะของเมล็ดข้าวก็คือมันสิเรียวยาวพี่น้อง เม็ดข้าวสิยาวนะครับ เม็ดข้าวสิเรียวยาวนะครับ ผลผลิตต่อไร่นะครับพี่น้องนะครับ อยู่ที่ประมาณ 800 กิโลกรัมต่อไร่นะพี่น้อง ถือว่าสูงนะพี่น้องนะครับ สูง สูงครับ ปกติสันป่าตองหนึ่งเนี่ยนะครับ ตามข้อมูลที่มีก็ 620 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ กข 14 นะครับพี่น้อง อยู่ที่ 666 กิโลกรัมต่อไร่นะพี่น้องนะครับ ลักษณะของน้ำหนักนี่นะครับ ถ้าให้มันถูกต้องเนี่ยคือนะครับพี่น้องนะครับ ปลูกในพื้นที่ 1 ไร่นะพี่น้องนะครับ ต้องเอาไปตากให้แห้งจนได้เมล็ดสีขาว แล้วก็ไปชั่งน้ำหนักนะพี่น้องเนาะ แต่บางคนไปเกี่ยวสดนะครับ บางคนก็เกี่ยวข้าวแห้งข้าวแก่เสียพี่น้อง มันก็น้ำหนัก เว้าเรื่องน้ำหนัก มันก็เลยต่างกันพี่น้อง แต่ส่วนมากนะครับ ทำข้าวนาปังเขตอีสานนะพี่น้องนะครับ ข้าวนาปังเขตอีสานนี่เกี่ยวปุ๊บจะเอาไปขายโรงสีเลยพี่น้องนะครับ ขายโรงสีเลยนะครับ ปกติมาตรฐานรถคูโบต้านะพี่น้องนะครับ รถคูโบต้านะครับ มาเกี่ยวปั๊บ ถ้าเกิดมันฮ้องนะพี่น้องนะครับ ฮ้องปั๊บ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ไปกวาดนะพี่น้อง มันจะอยู่ประมาณ 900 กิโลกรัมต่อไร่ ถ้าเกิดมันรถคูโบต้ามันเกี่ยวแล้วมันฮ้องนะพี่น้อง เฮาไปกวาดนะครับ กวาดนะพี่น้อง กวาดแล้วมันก็สิใส่ข้าวได้อีกน้อยหนึ่งเนี่ย น้ำหนักมันก็อยู่ประมาณ 1 ตันจ้ะพี่น้องนะครับ เป็นซี่พี่น้องนะครับ เวลาคุยเรื่องน้ำหนักกันนะครับ แต่ว่าเวลาเกี่ยวข้าวนาปีนะครับ เกี่ยวข้าวช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาเด้อพี่น้อง ส่วนมากเกี่ยวแล้วสิเอาไปตากเด้อพี่น้องนะครับ สิเอาไปตากนะครับ ตากเพื่อเอาไว้เป็นข้าวกินนะพี่น้อง ความชื้นไม่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์น่ะ ตากแล้วเม็ดมันสิสีขาวเลย แกะเบิ่งเม็ดนะพี่น้องนะครับ นั่นน่ะนะครับ เพราะฉะนั้นการเว้าเรื่องน้ำหนักการเกี่ยวข้าวเนี่ย มันก็เลยนะครับ ต้องเข้าใจให้ตรงกันนะพี่น้องเนาะนะครับ เข้าใจให้ตรงกันนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับ ข้าวสายพันธุ์หอมนาคาเนี่ย ผลผลิตต่อไร่สูงเลยพี่น้องเด้อนะครับ สูงครับพี่น้อง สูง สูงนะครับเนี่ย นี่คือนาของพี่น้องเฮาที่เพิ่นเอามาปลูกพี่น้องนะครับ เนี่ยนะครับ ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวก็อยู่ที่ 130 วันนะครับ 130 วันนะครับ 130 วันนะครับ ถึง 140 วันนะพี่น้องนะครับ ความสูงของลำต้นก็ 100 นะครับ 26 เซนติเมตรนะครับ ผลผลิตต่อไร่นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 800 ถึง 900 กิโลกรัมต่อไร่ครับพี่น้องเนี่ย พี่น้องที่สนใจสายพันธุ์นี้ก็ลองหาข้อมูลเบิ่งได้พี่น้องเด้อนะครับ ว่านะครับ มันเหมาะกับนาท่านบ่นะพี่น้องนะครับ นะครับ พี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยพี่น้อง ขอบคุณครับ